เฮ้ฮัชชา
One.
สอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
เฮสลามา
ลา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  สอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้าแม่จ๋า สอนรามมาพบท่านอีกแล้วส่งเสียงเจ้าแม่จ๋าจำได้ไหม ลิเกดีผลงานก็มากมายถ้าถูกใจหาเราไปไม่ผิดหวัง
สอนรามย้อนมาพบกันอีกคนโปรดช่วยดลลิเกดีให้โด่งดังเราร่วมใจร่วมแรงร่วมพลังวอนอีกครั้งให้กำลังใจ
จะจัดหาราคาก็ประหยัดไม่แพงจัดแม่จ๋าหาเราไปถึงฉากไฟแสงสีก็สดใสเชิญหาไปครับพี่น้องรับรองว่าดี
สอนรามมอบใจให้ไฟฝัน เอ่ยคำค้านกับแฟนๆที่แสนดีใจและใจแฟนคลับรับไปสิสอนรามน้ำเพชรลิเกดีไม่ธรรมดา
ซุปเปอร์สตาร์ลิเกไทยเพลงมาทองคำแสดงแล้วจ้า
แสดงแล้วจ้า
จะจัดหาราคาก็ประหยัดไม่แพงจัดแม่จ๋าหาเราไปถึงฉากไฟแสงสีก็สดใสเชิญหาไปครับพี่น้องรับรองว่าดี
สอนรามมอบใจให้ไฟฝัน เอ่ยคำค้านกับแฟนๆที่แสนดีใจและใจแฟนคลับรับไปสิสอนรามน้ำเพชรลิเกดีไม่ธรรมดา
ใจและใจแฟนคลับ
รับไปสิ
สอนรามน้ำเพชรลิเกดีไม่ธรร
รมดา
สวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง เดี๋ยวช่องอะไรนะ ลาวแอนด์ไทยสตูดิโอนะครับลาวแอนด์ไทยสตูดิโอ นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น ขอโทษด้วยนะ วันนี้เราจะมาเล่นเบอร์เกอร์ไทคูนนะครับ เบอร์เกอร์ไทคูน ปึ๊บ ปึ๊บ ก็เหมือนพิซซ่าเนาะ Skip tutorial ได้ไหมเนี่ย โอเค เสร็จแล้วเราก็จะไปที่นู่นกันดีกว่านะครับ เจ้าวัว น้อย ชึบ โว้ เราไม่เลื่อนเลยค่ะ เออ my god โอ้อย่างเยอะเลยอะดูดิ ดูดิเจ้าวัว นี่ ขนมปังแบบนี้แล้วมันจะกินได้เหรอ ยังไม่ได้สิเจ้าวัวน้อย เราต้องทำให้มันดีก่อนสิ เขาบอกว่าคนสองเสียงนะก็ไม่ได้ คนสองเสียงนะก็ไม่ได้ ไปเราไปไอ้นี่กันเถอะ ผมจะไม่พลาดมันถูกแล้ว คือแบบแสบคอ มาบนเนื้อ เดี๋ยว นี่มันไม่ใช่ขนมปังนี่ นี่มัน เนื้อ เอ้า ใครมันจะไปกินเนื้อสดวะ คลิปนี้อาจมีคำหยาบนะครับ ปึ๊บ ตึ๊บ ไม่ได้อะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บต้องมากดเอง ถามว่ามีเรียนอีกไหมไม่มีเรียนแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวไม่พอ ไปเอาเนื้อกันเถอะ จะเล่นเป็นมุมมองคนที่หนึ่งตลอดเลยนะครับ เพราะว่า สบายตาดี ว้าว มายองเนส เอ้ย ไม่ใช่มายองเนสชีส อะไรอ่ะ พริก บัตเตอร์ เราก็จะเอาแฮมเบอร์เกอร์ ไอเนื้อพวกนี้นะครับ ออกจากเตานะครับ นี่นะครับ นี่แฮมเบอร์เกอร์ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปซื้ออะไร อันนี้อะไรอ่ะ 500 เมกะ ว้าว ไปเอานี่กันเถอะ ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปไปต่อ โอเค มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เงินอย่างเยอะเลยนะครับเนี่ย ฮะ โอ้ ว้าว มีคนมาแล้ว เก็บไว้ด้วย เอาเชฟหายฮะเนี่ย เชฟมา โอเค เราจะไปนี่กันเลย ไปเอาที่ปั๊มกันเลย เก็บให้เปล่า เก็บให้เปล่า เก็บนานมาก ชิ้นหนึ่งเก็บนานมาก โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะมา เอา ไปย่างนะครับ ไปย่าง นี่ก็คือแมป Burger Tycoon นะครับ ใครที่จะไปหาเนี่ยก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า Tycoon นะครับ ผมไม่ทิ้งลิงก์นะ ทิ้งลิงก์ไม่เป็น โอเคนะครับ เราก็จะมา เอาเฮ้ย หาย หาย โอเค ให้มันเก็บอ่ะ ให้ลูกน้องเราเก็บไป ช่วยลูกน้องเก็บหน่อยไหม คือแบบ เก็บแล้วมันแบบช้า โอเค ไปไอ้นี่กัน ไปซื้อไอ้นี่ นี่ ไปซื้อที่ย่างกัน โอเค ชึบชึบ ชึบ แล้วต่อไปเราก็จะไปซื้อชีสกันนะครับ แต่ก่อนอื่นมาเก็บตกตรงนี้ก่อน โอ้ dining room ห้องครัว เกือบเหยียบแล้ว ไม่ใช่เกือบอะเหยียบไปเลย เหยียบไปแล้ว อือฮึ ไม่มีเลย กำแพงหลังคาอะไรเลยเหรอ นี่ไฟคืออะไร อ๋อ โอเค มันก็ โอ้โอ้อะ โอ้มี ว้าว สั่งอะไรครับลูกค้า อันนี้ครับลูกค้า แฮมเบอร์เกอร์ขี้หมา คลิปนี้อาจมีคำหยาบ โอเค ครับครับครับ ไป โอ้โห แฮมเบอร์เกอร์5อัน โอเคนะครับ ได้เลย ไม่ครับ ไม่ไม่ไม่ แฮมเบอร์เกอร์ please โอเคครับ เอาไปครับ อือฮึ เก็บช้ามากมึงเนี่ย เก็บเองก็ได้วะ เก็บช้ามาก โอเค โอเค ไปเลย ซื้อเลย level up โอเค เงินหมด เฮ้ย นี่เข้ามาได้ไงเนี่ย อ๋อ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ว่างจริงๆ มีธุระเยอะเลย ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สร้างไว้แค่นี้ก่อนนะเนี่ย